โดนมือจะเก้งหน่อย
วันนี้ก็มาเจอ ห้าง ล่าสัตว์นะครับอีกจุดหนึ่ง ลักษณะทำเป็นไม้ขัดนะครับอยู่บนกิ่งไม้ สูงขึ้นไปประมาณ ห้าหก เมตรนะครับ นี่ฮะ เป็นขึ้นไปนั่งแล้วก็มีบังไพรอยู่นะครับรอ
ใหม่แล้วเนี่ย
ยิงสัตว์ล่าสัตว์นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้อง ทำการรื้อนะครับ
แฟนหนึ่ง
ประมาณสามสี่วัน สี่ถึงห้าวันแล้ว
ถือว่าไม่เนาะ
ใหม่กัน
น่าจะใหม่อยู่ก็ ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วมั้งเพราะว่าใบไม้มันแห้งเนาะแล้วก็มันหน้าฝนด้วยไง
ดูแต่ไม้นี่ มันน่าจะถึงอาทิตย์อยู่นะอาทิตย์ก่อนเนี่ย
หรือได้ไหมเอามีดไหม เอามีดให้มันไป ค่อยค่อยค่อย
โดนมือจะเก้งหน่อย มันไม่เกี่ยวผ่านไงเนาะ มันขึ้นมาผ่านไงเนี่ยแหละ เออ เออเสียมาเถอะ นี่กูปล่อยลงเลย ที่กล่าวไว้เนี่ยนะ
โยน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 มีดลงมา เอาละเอาละ